ได้อย่างไร จะรวยทำยังไงจะสวยทำยังไง จะสูงศักดิ์ทำยังไงนะ รูปงามผิวพรรณงามจะทำยังไงตรัสบอกไว้หมดนะ อย่างคนจะมีรูปงามผิวพรรณงามเนี่ยพระองค์ซึ่งเป็นผู้ฉลาดในเรื่องของกรรม มีมหากรรมวิภังค์ญาณในการจำแนกกรรมอย่างละเอียดพระองค์บอกเลยว่า เธอต้องเป็นผู้ไม่มักโกรธ ไม่มากไปด้วยความคับแค้นใจ ถูกว่าแม้มากก็ไม่ขัดเคืองไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเฟียดไม่กระด้างกระเดื่อง ไม่แสดงความโกรธความขัดเคืองหรือความไม่พอใจให้ปรากฏ นะ นี่จะเป็นผู้มีรูปงามผิวพรรณงามน่าดูน่าชมยิ่งนัก จะมีทรัพย์มากทำอย่างไรพระองค์บอกว่าต้องเป็นผู้ที่ให้ ข้าวน้ำผ้ายวดยาน ระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ นะ จะสูงศักดิ์ทำอย่างไร เช่นละความตระหนี่ นะจะได้เกียรติศักดิ์อันใหญ่ หรือไม่เกียรติกันตัดรอนผู้ที่เขาเคารพนับถือกราบไหว้บูชาสมณะหรือพราหมณ์ พระองค์รู้อีกว่าการให้ทานอย่างไรจึงเป็นอริยบุคคล เช่น ต้องวางจิตละความตระหนี่ ถ้าเราให้ทานโดยการหวังผลมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสม คิดว่าเราตายไปจักได้เสวยผลของทานนี้ อันนี้ยังไม่พ้นอบายทุกติวินิบาตนรกตายไปแล้วไปเป็นเทวดาจริง แต่ตายจากเทวดาแล้วก็ไปสู่อบายทุกติวินิบาตนรกต่อ หรือคิดว่าให้ทานเป็นการดีหรือคิดว่าทำตามประเพณีปู่ย่าตายาย หรือคิดว่า ให้เพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจ นะ การวางจิตแบบนี้จะไม่ได้อริยบุคคล ต้องวางจิตละความตระหนี่ นะ เนี่ยพระศาสดาจะทราบหมดเลยว่า ทำอะไรในทางโลกแล้วจะให้เราสำเร็จสมปรารถนา ตรัสบอกไว้หมด หรือตรัสบอกเหตุปัจจัย สี่ประการเพื่อให้ได้ ของสี่ประการ ทำอันเป็นที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจหาได้ยากในโลกมีอะไร โภคทรัพย์จงเกิดขึ้นแก่เราโดยธรรม ไม่ใช่ไปลักขโมยเข้ามา เราทั้งหลายอยากมีโภคทรัพย์มากและเกิดขึ้นโดยธรรม นะ อย่างที่สองขอเราเป็นผู้ นะ มียศ ยศจงเฟื่องฟูแก่เราพร้อมทั้งญาติและมิตรสหาย นะ นี่ข้อที่สอง นะข้อที่สามขอให้เราเป็นผู้มีอายุยืนนาน ข้อที่สี่ตายแล้วขอให้เข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ นี่คือธรรมสี่ประการที่น่ารักใคร่น่าพอใจ น่าปรารถนาหาได้ยากในโลก เกิดเป็นมนุษย์แล้วปรารถนาธรรมสี่ประการเนี่ย แต่ไม่ใช่ว่าจะได้ง่ายทุกคนพระศาสดาบอก ต้องสร้างเหตุสี่ประการ นะ ศรัทธา ศีล จาคะปัญญา ศรัทธาในตถาคตเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า นะ ศีลพระองค์ชี้ไปที่ศีลห้า นะ จาคะการเสียสละแบ่งปัน ชี้ไปที่การวางจิตละความตระหนี่ และปัญญาชี้ไปที่การละนิวรณ์ห้า และการเห็นอริยสัจสี่ นะ โยมสร้างเหตุปัจจัยสี่ประการนี้พระศาสดายืนยันว่า ธรรมสี่ประการที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจหาได้ยากในโลก จะสำเร็จแก่เธอ คนที่มีมิจฉาทิฏฐิก็จะวิ่งไป บน ไปบวงสรวง ไปสะเดาะเคราะห์ ไปอ้อนวอน ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศาสดาของเราในพุทธศาสนาปฏิเสธ การอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีมาตั้งแต่ในครั้งพุทธกาลแล้ว ปัจจุบันก็ยังจะมี จุดธูปสามดอกห้าดอกเก้าดอกสิบเป็นสิบดอก ธูปเทียนแพหัวหมูใบสี สารพัดอย่าง และเราก็อ้อนวอนขอให้เราสำเร็จขอให้เราร่ำรวย ขอให้เราหายโรคหายภัย ขอให้เราได้ยศตำแหน่ง นะ เราก็ปรารถนาขอสารพัดอย่าง โยมให้ทราบไว้นะว่าศาสดาในพุทธศาสนาคือพระพุทธเจ้านั้นปฏิเสธ สมณพราหมณ์เหล่าอื่น นะเขามาบอกพระเจ้าว่าตรงนี้สำเร็จ พระพุทธเจ้าบอกว่าพราหมณ์นะ ถ้าการอ้อนวอน ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันสำเร็จจริง ใครเล่าในโลกนี้จะเสื่อมจากอะไรได้ โยมทุกคนในศาลานี้อ้อนวอนเป็นกันทุกคน อะไรศักดิ์สิทธิ์จริงไปอ้อนวอนกันทั้งหมดแล้วสำเร็จทุกคนไหม อย่างนี้ทุกคนก็รวยเท่ากันหมดเลยขอคนละสิบล้านนะ ทุกคนมีสิบล้านหมดเลยไม่มีใครจน นะ แต่ทำไมยังมีคนจนคนรวยคนพิการ คนตระกูลสูงคนตระกูลต่ำ มันเกิดเพราะอะไร โยมให้ทราบไว้นะ พระศาสดาของเราตรัสว่าเป็นเพราะกายกรรม วจีกรรมมโนกรรมที่สุจริตหรือทุจริต โยมต้องกลับมาสร้างเหตุให้ถูกต้อง โยมอยากจะ ขึ้นบ้านใหม่ออกรถใหม่ เปิดออฟฟิศใหม่เปิดบริษัทใหม่ ดูฤกษ์กันใหญ่เลย นะ ฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดี อ่ะตอนนี้เป็นมงคลนะ อันนี้เป็นฤกษ์ดีนะอันนี้เป็นยามดีนี่ขณะดี นะรุ่งดีสว่างดี โยมวิ่งไปหาอะไร วิ่งไปหาดวงดาวตัวเลข ตัวอักษรอักขระจิปาถะสีนะ นะต้องมีสิ่งนั้นสิ่งนี้ พระศาสดาปฏิเสธหมด เอาให้ทราบความจริงนะ ไม่ได้ให้โยมเชื่อพระพุทธเจ้านะ โยมจะเชื่อสมณพราหมณ์เหล่าอื่นก็ได้ แต่อาตมาบอกของพระพุทธเจ้าเพราะอาตมาเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้า นะ อาตมาเชื่อการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ไม่เชื่อการตรัสรู้ของคนอื่นเพราะพระพุทธเจ้าบอก พระพุทธเจ้าตรัสรู้เกิดมาแล้วจะไม่มี ซ้ำสองในโลกธาตุเดียวกัน จะไม่มีผู้เจ้าเกิดมาแข่งผู้เจ้าองค์นี้ไม่มีนะ ผู้เจ้าเกิดองค์เดียวที่เหลือคือไม่ใช่ นะ สัพพัญญูมีคนเดียวในโลกจนกว่าศาสนาจะหมด นะจบหายไป และอีกนานเลยถึงจะเกิดผู้เจ้าอีกองค์หนึ่งนะ ดังนั้นในเมื่อผู้เจ้า ประกาศว่าท่านคือคนที่เก่งที่สุด ไม่มีใครในโลกรู้จริง นอกจากพระองค์ เราเชื่อการตรัสรู้ของพระองค์ตรงนี้ไหม ถ้าเชื่อพระองค์บอกว่า ฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีเกิดเพราะอะไร พระองค์บอกว่าสัตว์เหล่าใดประพฤติชอบ หรือประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ในเวลาใดเวลานั้นเป็นฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีของสัตว์เหล่านั้น ถ้าเขาทำในเวลาเช้าเช้านั้นก็เป็นฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดี ในเวลากลางวันเวลาเย็นก็เช่นเดียวกัน อยากจะออกรถใหม่ ขอเลิกหน่อยตั้งใจเลยว่า เราจะประพฤติกุศลกรรมบทสิบ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดโกหกไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดส่อเสียด จะไม่มีความโลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่น จะไม่มีความพยาบาทจะไม่มีมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิด โยมตั้งจิต สิบประการนี้แล้วเป็นกุศลกรรมบทสิบ ชื่อว่าเป็นผู้มีความประพฤติเรียบร้อย มีกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต โยมทำทุกอย่างไปได้เลยอยากจะขึ้นบ้านใหม่ เปิดออฟฟิศใหม่ออกรถใหม่ จะแต่งงานทำการงานมงคลใดๆในโลกนี้สำเร็จหมด นะ นี่ศาสดาของเราตรัสไว้ ดังนั้นถ้าโยมเนี่ย ยัง คิดจะพูดว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้ามีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งช่วยทำให้ตรงตามที่พระพุทธเจ้าสอนด้วย นะ ถ้าอย่างนั้นอย่าประกาศว่าพุทธังสรณังคัจฉามิโยมไปประกาศเลย เพราะการพูดของโยมกับการกระทำต้องตรงกัน โยมก็ไปบอกภูเขาสรณังคัจฉามิ ป่าไม้ศักดิ์สิทธิ์สรณังคัจฉามิพระภูมิสรณังคัจฉามิศาลเจ้าที่สรณังคัจฉามิหมอดูสรณังคัจฉามิ อ้าวโยมต้องเป็นผู้มีสัญชาติแห่งคนตรงนะ ใช่ไหมพูดอย่างไรต้องทำอย่างนั้น ถ้าโยมเป็นคนตรงมีสัจจะ แล้วโยมจะเจริญรุ่งเรืองในชีวิต เพราะพอโยมพูดพุทธังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้ามีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง พระพุทธเจ้าสอนอะไรโยมจะเชื่อ และถ้าโยมเชื่อพระพุทธเจ้าโยมเจริญแน่นอนอาตมารับประกัน นะเพราะพระพุทธเจ้ารู้จริง นะ พระพุทธเจ้าไม่มีการพูดเล่นพูดโกหก คำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียดทั้งชีวิต นะ พระเจ้ามีกายสมาจารที่บริสุทธิ์วจีสมาจารบริสุทธิ์มโนสมาจารบริสุทธิ์บริสุทธิ์หมดเลย หาที่ตำหนิไม่ได้ และท่านจะมาโกหกเราทำอะไร นะ ว่าเธอเนี่ยเธออยากจะรวยเธอต้องสร้างเหตุอย่างนี้ พระเจ้าไม่โกหกเราแน่นอน ท่านเป็นถึงลูกกษัตริย์ ออกจากเรือนมาบวชไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือน เข้าสู่อาชีพขอทาน นะ นุ่งห่มผ้ากาสาวพัสผ้าที่ย้อมด้วยน้ำฝาด มีบาตรจีวร นะ มีบาตรเป็นเครื่องบริหารท้องจีวรเป็นเครื่องบริหารกาย เสพเสนาสนะป่าตลอดชีวิตจนกระทั่งปรินิพพาน ไม่เอาอะไร จะมานั่งโกหกพวกเราทำอะไรว่าอย่างนี้เป็นความเจริญทางโลกแน่นอน ไม่เกิดประโยชน์และพระเจ้าไม่ได้ต้องการอะไรจากเรา นะ หมดความอยากหมดความต้องการแล้วท่านมีแต่สั่งสอนให้คนเนี่ย เจริญและ หลุดพ้น จากความแก่เจ็บตาย ศรัทธาของชาวพุทธขอให้มั่นใจโยมต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์กับพระพุทธเจ้า นะ ที่พระองค์เรียกว่าตถาคเตเอกันตคโตอภิปสันโน เลื่อมใสอย่างยิ่งในตถาคตถึงที่สุดโดยส่วนเดียวไม่มีคนอื่น นะ ถ้า เราทั้งหลายทำได้อย่างนี้แล้วเนี่ย นะ พระศาสดาอุปมาเปรียบเหมือนบุรุษต้องการน้ำมัน ถ้าเขาเอาเมล็ดทรายเม็ดกรวด มาปะพรมน้ำแล้วเอามือคั้นเม็ดทรายเม็ดกรวดเขาไม่ได้น้ำมัน แต่ถ้าเขาเอาเมล็ดงามาเกลี่ยลงในรางประพรมน้ำเอามือคั้นเมล็ดงาเขาต้องได้น้ำมัน เพราะบุรุษคนนี้สร้างเหตุถูกต้อง นะ ดังนั้นเราต้องการน้ำมันเราต้องสร้างเหตุให้ถูกต้อง เราต้องการรวยต้องสร้างเหตุถูกต้องเราต้องการสวยต้องสร้างเหตุถูกต้อง เราต้องการ ทำที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจหาได้ยากในโลกสี่ประการต้องกลับไปสร้างเหตุถูกต้อง ถ้าเราต้องการสำเร็จสมปรารถนาพระองค์ตรัสไว้อีกพระสูตรหนึ่ง สร้างเหตุห้าประการ เหมือนกับทำสี่ประการเมื่อกี้แต่เพิ่มสุดสุตตะคือคำสอนของตถาคต ให้มากไปอีกหนึ่งข้อเอง โยมจะได้ตามปรารถนาทุกเรื่อง ตายแล้วอยากไปเป็นพระเจ้าจักรพรรดิตายแล้วอยากไปเป็นเทวดาชั้นใดชั้นหนึ่งปรารถนาสำเร็จหมด หรือทำที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจในโลกในทิฏฐธรรมปัจจุบันนี้ก็สามารถสำเร็จได้ ต้องลองทำและลองทำอย่างต่อเนื่องเป็นปกติ และพวกเราจะ เกิดศรัทธาที่อย่างลงมั่นรู้เลยว่าพระพุทธเจ้าตรัสไว้ถูกต้องตรงจริง สิ่งต่างๆจะได้มาเอง ได้มาเอง ศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา